เอาละเว้านำคนเป็นหนี้เป็นไปหลายอย่างแล้ว หนี้ต่างๆ งวดรถงวดเรือ สิ้นเดือนก็บ่เหลือ ติดตายตั้งแต่หนี้ จักค่ากินค่าบ่เหลือพอแดง อันใดละก็แพงขึ้นหน้ายองยอง ยองยอง ยองยอง ยืมได้แล้วก็บ่เอามาส่ง ปานเงินเจ้าของ เว้าขึ้นมาก็เลยปวดสมอง สินๆ หนี้ๆ หามาได้ก็พักๆ ปีๆ ปานนั้นก็บ่ยัง จักค่าหยังค่าหยังดอกบ่พอฮอดจ่าย เว้าขึ้นมาก็เลยเป็นตาหน่าย ตาหน่ายเป็นหนี้เบิดปี พ่อใหญ่ศรีติดหนี้ค่าเลขยังก็ฮ้องอีกอีก ปานน้ำฮ้อนถืกหมาแม่ ใหญ่สาติดหนี้เซ็นไข่เซ็นไวๆ ยามเช้ายามแลง อันใดละก็แพงจนเอามืองมงอนฮ้องวอนวอน ติดหนี้ออนไลน์ตัวนี้แฮงคักหลาย เจ 3 เจ 4 บ่จักนอกจักพี่ ผัวผัวเมียเมีย สิ้นเดือนมาก็บ่เหลือค่าบ้านค่าซอง พ่อใหญ่อ่องติดหนี้เหล้าขาว ยามแลงมามื้อเช้าขวดน้อยขวดใหญ่ กินเบิดแล้วก็ปัดดากไวๆ มื้อหน้าจั่งเอา พ่อใหญ่เสาติดหนี้เงินดอกก็ฮ้องกอกๆ ปานว่านกเข้าฮู